เล่ห์เหลี่ยมโจโฉ ตอนโจโฉจะขยี้ซีจิ๋วแต่กลับเสียกุนจิ๋ว EP 2 ในขณะที่โจโฉกำลังติดตามเตียนอุยผ่านพ้นประตูเมืองออกไปนั้น โจโฉก็ต้องประสบกับเหตุการณ์อันน่าหวาดเสียวที่หน้าประตูเมือง กล่าวคือ ประตูเมืองพังถล่มลงมา เนื่องจากว่าถูกเปลวเพลิงเผาผลาญอยู่นาน แต่โจโฉก็ยังโชคดีที่รอดชีวิตออกไปได้ แม้ว่าจะต้องเสียม้าที่ขี่ไปหนึ่งตัว กับหนวดเคราถูกไฟเผาไปบ้างก็ตามเมื่อโจโฉกลับไปถึงค่ายแล้ว วันต่อมาเขาก็เรียกประชุมขุนพลและที่ปรึกษาทั้งปวง โดยที่บรรดาขุนพลและที่ปรึกษาต่างก็พร้อมใจกันถามโจโฉถึงอาการบาดเจ็บต่างๆ แต่โจโฉกลับหัวเราะให้กับคำถามนั้น และกล่าวออกมาว่าตนเองจะต้องล้างแค้นลิโป้ให้ได้ กุยแกซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโจโฉก็แสดงความเห็นด้วยในความคิดของเจ้านาย ดังนั้นโจโฉจึงคิดอุบายขึ้นมาว่าให้ทหารในกองทัพทั้งตำแหน่งเล็กและใหญ่แต่งชุดขาว แล้วแกล้งร้องไห้ด้วยความอาลัยว่าโจโฉเสียชีวิตจากการรบที่ผ่านมา โดยสาเหตุที่โจโฉแสร้งทำอุบายเช่นนี้ ก็เพื่อลวงให้ลิโป้ยกกองทัพมาที่ค่ายของโจโฉ ฝ่ายลิโป้เมื่อได้ทราบข่าวจากทหารสอดแนมว่าโจโฉตายแล้ว ก็ตัดสินใจยกกองทัพไปที่ค่ายของโจโฉทันที เพื่อทำลายกองกำลังของโจโฉให้สิ้นซาก เมื่อลิโป้เคลื่อนกองทัพออกมาจากเมืองปักเอี้ยงแล้ว โจโฉก็คาดการต่อไปว่าลิโป้จะต้องเดินทัพผ่านภูเขามาเลง ซึ่งสภาพภูมิประเทศบริเวณนี้เป็นทางแคบ ดังนั้นโจโฉซึ่งสั่งให้ทหารของตนไปซุ่มอยู่สองข้างทาง เพื่อฉวยโอกาสเข้าโจมตีกองทัพของลิโป้ ซึ่งการคาดการณ์ของโจโฉก็เป็นไปเช่นนั้นจริงๆ ดังนั้นลิโป้จึงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้จนกระทั่งต้องยกกองทัพกลับไป การต่อสู้ระหว่างโจโฉและลิโป้ในช่วงนี้กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เกิดโรคพืชระบาดในหัวเมืองฝ่ายตะวันออก ทำให้พืชพันธุ์และธัญญาหารต่างๆ เกิดการขาดแคลน ซึ่งวิกฤตโรคพืชในครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบมายังกองทัพของโจโฉด้วย ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองเสียเปรียบลิโป้ โจโฉจึงถอยทัพไปตั้งอยู่ที่เมืองเอียนเสีย ซึ่งอาจสรุปได้ว่าการต่อสู้ของโจโฉและลิโป้ในช่วงนี้มีถึง 4 ครั้ง กล่าวคือ ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อโจโฉเดินทางกลับมาจากเมืองซีจิ๋วและพบกับกองทัพของลิโป้ที่เมืองปักเอี้ยง ซึ่งลิโป้เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในการต่อสู้ ครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อโจโฉลอบไปตีค่ายของลิโป้ในตอนกลางคืน หลังจากที่พ่ายแพ้การต่อสู้ในครั้งแรก แต่ลิโป้ก็รู้ทันความคิดของโจโฉต้องเป็นฝ่ายแพ้อีกครั้ง ครั้งที่3ลิโป้ลอบใช้อุบายให้เศรษฐีในเมืองปักเอี้ยงที่ชื่อว่าเตียนซีหลอกโจโฉเข้ามาในเมือง ซึ่งโจโฉก็ต้องเสียรู้ให้กับลิโป้อีกครั้ง และถูกโจมตีจนกระทั่งโจโฉเกือบจะสังเวยชีวิตให้กับลิโป้ ครั้งที่4โจโฉใช้กลอุบายลวงลิโป้ และได้รับชัยชนะเป็นครั้งแรกในสมรภูมิที่เมืองปักเอี้ยง หากพิจารณาถึงการต่อสู้ทั้ง4ครั้งนี้แล้วก็จะพบว่าลิโป้ได้รับชัยชนะถึง3ครั้ง ส่วนโจโฉได้รับชัยชนะเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในระหว่างที่โจโฉและลิโป้ยังคงตั้งค่ายคุมเชิงกันอยู่เช่นนี้ โดยที่มิได้มีการรบพุ่งกัน โจโฉซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเอียนเสียก็ใช้โอกาสที่อยู่เฉยๆ ไปสร้างความดีความชอบให้กับตัวเอง โดยการยกกองทัพไปปราบพวกโจรโพกผ้าเหลืองกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก่อการต่อต้านอำนาจของรัฐบาลอยู่ที่เมืองเอ็งจิ๋ว โดยที่โจโฉสามารถพิชิตกองโจรกลุ่มนี้ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นโจโฉก็ยังได้ตัวขุนพลคนใหม่ที่ชื่อว่าเคาทูมาใช้งานอีกด้วย เมื่อโจโฉสามารถปราบปรามกองโจรกลุ่มนี้ได้แล้ว เขาก็ยกกองทัพไปที่เมืองกุนจิ๋ว ซึ่งลิโป้มอบหมายให้ลิฮองกับซิหลันทำหน้าที่เป็นผู้รักษาเมืองแห่งนี้ เมื่อโจโฉพิจารณาถึงสติปัญญาของลิฮองกับซิหลันแล้วก็พบว่าบุคคลทั้งสองนี้ไม่ใช่ผู้ที่มีสติปัญญาดี นอกจากนั้นทหารทั้งสองนายนี้ก็ยังรีดนาทาเรนเอาทรัพย์สินของราษฎรมาเป็นของตนอีกด้วย ดังนั้นแล้วโจโฉจึงตัดสินใจนำกองทัพไปโจมตีเมืองกุนจิ๋ว ซึ่งด้วยกำลังทหารอันเก่งกล้าของโจโฉก็สามารถตีเมืองกุนจิ๋วคืนได้อย่างง่ายดาย เมื่อโจโฉตีเมืองกุนจิ๋วคืนได้แล้ว เขาก็ยกกองทัพต่อไปที่เมืองปักเอี้ยง ซึ่งลิโป้ตั้งทัพอยู่ โดยที่ลิโป้เอง เมื่อได้ทราบว่าโจโฉเคลื่อนกองทัพมาถึงชายแดนเมืองปักเอี้ยงแล้ว เขาก็ยกกองทัพออกไปรับทัพของโจโฉ และได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยที่โจโฉมีคำสั่งให้ขุนพลของตนทั้ง6นาย กล่าวคือ เคาทู เตียนอุย แฮหัวตุ้น แฮหัวเอียน งักจิ้น ลิเตียน เข้าต่อสู้กับลิโป้โดยวิธีการรุม ดังนั้นแล้วก็เป็นธรรมดาที่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ลิโป้จึงต้องชักม้าหนี และตรงกลับไปที่เมืองปักเอี้ยง แต่เตียนซีซึ่งเคยทำกลล่อลวงโจโฉเข้าไปในเมืองก็สั่งให้ทหารปิดประตูเมือง และชักสะพานข้ามคูน้ำรอบเมืองขึ้น พร้อมกับประกาศก้องออกมาให้ลิโป้ทราบว่าตนเองเปลี่ยนไปเข้าข้างฝ่ายโจโฉแล้ว ดังนั้นลิโป้จึงได้ตะโกนด่าทอเตียนซีด้วยความเจ็บใจ ก่อนที่จะควบม้าหนีไปที่เมืองตันหลิว ด้วยเหตุการณ์ที่เป็นไปเช่นนี้ โจโฉจึงสามารถตีเมืองปักเอี้ยงคืนได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าโจโฉจะได้เมืองกุนจิ๋วและปักเอี้ยงคืนแล้วก็ตาม แต่โจโฉก็ถือคติว่า หากจะตีงูก็ต้องตีให้ตาย ดังนั้นโจโฉจึงยกทัพติดตามลิโป้ต่อไปที่เมืองตันหลิว แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ลิโป้ซึ่งเคยเป็นทหารกล้าที่มีความสามารถมาก กลับหลบอยู่แต่ภายในเมืองตันหลิว โดยไม่ได้นำทหารออกมาโรมรันกับโจโฉเลย ดังนั้นเมื่อปิดล้อมเมืองอยู่10 วัน โดยที่ไม่สามารถพิชิตลิโป้ได้ โจโฉจึงสั่งให้กองทัพถอยออกมาตั้งค่ายห่างจากเมืองตันหลิว 400 เส้น เพื่อวางแผนการในการเข้าโจมตีลิโป้ครั้งใหม่ รวมทั้งจะได้ให้ทหารในกองทัพออกไปเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นเสบียงต่อไปด้วย นอกจากนั้นโจโฉคงจะเห็นแล้วว่า การตั้งกองทัพล้อมเมืองอยู่เช่นนั้นคงจะไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ซึ่งในเรื่องนี้ก็ทำให้เราสามารถนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ว่า การจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ ไม่จำเป็นที่จะต้องบุกตะลุยไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว แต่บางครั้งก็ต้องถอยกลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการด้วย ฝ่ายลิโป้เมื่อเห็นโจโฉถอยทัพออกไปเช่นนั้น ก็นำกองทัพออกติดตามโจโฉไป โดยลิโป้สามารถจับทหารของโจโฉที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ได้ แต่สาเหตุที่ลิโป้ไม่สั่งให้กองทัพของเขาเคลื่อนทัพผ่านนาข้าวที่กำลังออกรวงต่อไป ก็เนื่องมาจากว่าลิโป้กลัวโจโฉจะซุ่มทหารเอาไว้ในป่าข้างทางนั้น ส่วนโจโฉเมื่อรู้ว่าลิโป้หยุดยั้งกองทัพไว้เช่นนั้น ก็ล่วงรู้ในความคิดของลิโป้ว่าลิโป้กลัวว่าตนเองจะซุ่มทหารไว้ในป่า ดังนั้นด้วยสติปัญญาอันคมกริบของโจโฉ เขาจึงทำกลศึกขึ้นมา โดยสั่งให้ทหารเอาธงประจำกองทัพจำนวนมากไปปักไว้ในป่าแห่งนั้น เพื่อลวงให้ลิโป้เห็นว่ากำลังทหารส่วนใหญ่ของโจโฉอยู่ในนั้น แต่กำลังทหารที่แท้จริงจะไปซุ่มรอทัพของลิโป้อยู่ที่นอกค่าย ส่วนในค่ายก็จะมีทหารอยู่เพียง50 นายเท่านั้น ซึ่งแผนการอันแยบคายนี้ก็ทำให้ลิโป้ตกหลุมพรางของโจโฉอย่างง่ายดาย กล่าวคือเมื่อลิโป้นำกองทัพมาตีค่ายของโจโฉ แล้วเห็นธงของกองทัพโจโฉปักอยู่ภายในป่าเช่นนั้นก็สั่งให้ทหารของตนจุดไฟเผาป่า ก่อนที่จะเคลื่อนกองทัพเข้าไปในค่ายของโจโฉเป็นลำดับต่อไป แต่กระนั้นก็ตามชะตาของลิโป้ยังไม่ถึงคาด เนื่องจากว่าเขาสามารถรอดชีวิตจากการซุ่มโจมตีของโจโฉในครั้งนี้ไปได้ และในที่สุดลิโป้ก็พาครอบครัวและทหารคนสนิท รวมทั้งตันกงซึ่งเป็นที่ปรึกษา ไปหลบภัยสงครามและการเมืองอยู่กับเล่าปี่ที่เมืองซีจิ๋ว แต่ก็เกิดข้อพิพาทขึ้นระหว่างเตียวหุยกับลิโป้ ซึ่งเตียวหุยนี้มีศักดิ์เป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี่ ดังนั้นแล้ว เพื่อเป็นการเอาใจน้องชายร่วมสาบาน โดยที่ในขณะเดียวกันก็เป็นการดึงตัวลิโป้เอาไว้ร่วมกระทำการใหญ่สืบไป เล่าปี่จึงส่งให้ลิโป้ไปครองเมืองเสียวพ่าย อันเป็นเมืองเล็กที่ขึ้นตรงต่อเมืองซีจิ๋ว ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในช่วงที่ลิโป้มาขอหลบภัยอยู่กับเล่าปี่นี้จะมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างที่เป็นการแสดงถึงอุปนิสัยของลิโป้ เมื่อย้อนกลับมาที่โจโฉ หลังจากที่สามารถตีเมืองกุนจิ๋ว ปักเอี้ยงและตันหลิวคืนกลับมาได้แล้ว นอกจากนั้นก็ยังสามารถปราบปรามกลุ่มโจรที่แข่งเมืองในหัวเมืองตะวันออกได้สำเร็จ ก็มีหนังสือแจ้งถึงเหตุการณ์ต่างๆ ไปยังพระเจ้าเฮียนเต้ ซึ่งความสามารถของโจโฉนี้ก็ทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าเฮียนเต้ให้เป็น เกียนเต็กจงกุน ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเจ้าพระยาจำเริญอายุ กระนั้นก็ตาม การไล่ล่าลิโป้ก็ยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับที่เส้นทางชีวิตของโจโฉทอดยาวให้เขาเดินตรงไปยังตำแหน่งสูงสุดทางการเมือง จนกระทั่งสามารถควบคุมพระราชอำนาจของพระเจ้าเฮียนเต้เอาไว้ได้ จะเห็นได้ว่าถึงแม้โจโฉจะบดขยี้ซีจิ๋วแต่กลับเสียเมืองกุนจิ๋วในช่วงแรกก็ตาม แต่ด้วยสติปัญญาของโจโฉ ก็สามารถตีเมืองกลับคืนมาเป็นของตนได้ดังเดิม ติดตามเล่ห์เหลี่ยมโจโฉตอนต่อไปได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ